สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้นะครับ ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Richy Drive Together นะครับซึ่ง
ใช่ครับพี่เบน
เช้านี้วันนี้พี่นัดกับพึกมาค่อนข้างเช้ามากเลย
อือฮึ ใช่
นะครับ เพราะว่าวันนี้มีน้องเขา request ว่าน้องเขาอยากดู
คอนโดอีกแล้
คอนโดใช่
ว
ที่อยู่ใจกลางเมือง
อือฮึ
ดังนั้นพี่ก็เลยนึกถึงว่าเอ๊ะบริษัทเราอ่ะมันมีที่ไหนที่อยู่ใจกลางเมืองมากก็คือมีที่เดอะริชเพลินจิตนานาใช่
นานาใช่
พี่ก็เลยต้องนัดพึกเช้า ซึ่งเช้านี้อากาศดีรถติด มันเหมาะกับไปกลางกรุงเทพเริ่มเข้ามาสู่สถานการณ์ปกตินะครับ
อือฮึ
คนส่วนใหญ่ก็เริ่มใช้ชีวิตปกติแล้ว
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เทปนี้เรามี gift voucher
ใช่ครับ gift voucher เซ็นทรัลสองร้อยบาทหรือสาม
สามรางวัล
หรือสามร้อยนะไม่มีสองร้อยป่ะอ๋อสองร้อยโอเค
สองร้อยสองร้อยสามรางวัลนะครับสำหรับกดไลค์กดแชร์สำหรับลูกค้าที่กดไลค์กดแชร์เปิดสาธารณะให้กับเรานะครับ เราก็จะแจกนะครับ
ใช่ครับ
ก็ถ้าลูกค้ากดไลค์กดแชร์เราประกาศผลแล้วเนี่ยลูกค้าสามารถมารับ
มารับที่โครงการได้เลย
ใช่ซึ่งโครงการนี้ก็จะเป็นเดอะริชเพลินจิตนานา
ใช่ครับ
นะครับ เราก็พี่ก็นัดน้องไว้อีกแล้วสาวสวย
อือฮึสาวสวยอีกแล้วรอบนี้
ใช่แต่ประเด็นประเด็นวันนี้นะครับ พี่ต้องไปเจอกับบุคคลอันตรายคนหนึ่ง
อืม
ที่พี่ไม่ค่อยอยากให้มันเข้าสู่รายการของเราสักเท่าไหร่นะครับเราไม่อยากไปร่วมร่วมสังสังกรรมกับมันมาก
ใช่ใช่ใช่ คนนี้น่ากลัวครับแต่ทำงานเก่งอยู่ครับคนนี้
นะครับ ใช่ ใช่แต่เราก็เลี่ยงไม่ได้เพราะว่าเขาก็พยายามเสนอตัวเองมาตลอดเวลา
<laughs> อยากมีส่วนร่วม
นะครับแล้วอี พี ที่แล้วที่เรามีน้องสวยๆมา เขาก็พยายามเสนอตัวเองว่า
ใช่
ขอกูไปเถอะ สุดท้ายสุดท้ายมันก็ต้องมาถึงเทปเขาจนได้
พอจบรายการนี้รีบโทรมาเลยนะ
นะครับ อ่า
มา
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปที่เดอะริชเพลินจิตนานากันดีกว่า
โอเคครับ
นะครับเพื่อเดี๋ยวน้องเขารอนานละ
อือฮึ
นะครับไปเดี๋ยวเราไปเดอะริชเพลินจิตนานากัน
let's go
ไป
ไปครับพี่เบน
แย่โห ส่วนกลางสวย
สวัสดีค่ะ
ใช่ใช่
สวัสดีครับน้องไอซ์โหเชิญครับเชิญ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 เป็นไงมาถึงนานยัง
สวัสดีค่ะ สักพักแล้วค่ะ
อืมเราได้ดูบ้างหรือยังครับว่าที่นี่เป็นยังไงบ้าง
ดูส่วนกลางเบื้องต้นแล้วก็คือแบบที่นี่สวยมาก
อ๋อโอเค
เป็นไงสวยไหม
สวยไหม
สวย
น้อง
ใช่
หนู
อ่ะโอเคได้คุยกับเซลล์ที่นี่ไหม
ตอนนี้ยังค่ะยังไม่เจอเซลล์เลยใช
หรอ อ๋อพี่
่
เซลล์
ไม่อยากให้คุยอ่ะอืม
ผมได้ยินว่าเซลล์ที่นี่ชอบอู้งาน
หรอฮะ
จริงเหรอ
ใช่
หื่นพี่ได้ยินว่าหื่นคนนี้หื่น
เออผู้ผู้จัดการเนี่ย
อืมเหรออืมนี่คือหนึ่งในเหตุผลไว้ที่พี่ไม่อยากมาที่นี่
อืม
เพราะว่าพี่พยายามกีดกันมันออกไปแล้วเว้ย
<laughs> เดี๋ยวเหมือนพี่กิต
แต่มัน
อี พี ที่แล้ว
ใช่
เดี๋ยวขอไลน์ไว้ก่อนเลยจองกับพี่นะ
ต่อหน้าต่อตากูอีกแล้วแต่มันก็พยายามจะเอาเข้าเอาตัวเข้ามาอยู่ในรายการนี้ให้ได้
เอ อ
ซึ่งซึ่งเขาเป็นเจ้าของรายการนี้ไว้แบบเอ่อ Richy Online Market
อ๋อที่สายโหดๆหน่อยใช่ไหม
อ่าถูกไหม ใช่ใช่จะ hard sell คนนี้นะครับ ซึ่งเราพยายามไม่ให้เขามายุ่งกับรายการเรา เขาก็พยายามจะเข้ามาให้ได้นะฮะแล้วพอเรามาโครงนี้
อยากมีส่วนร่วมไง
ใช่พอเรามาโครงนี้เราก็ต้องต้องต้องเป็นเขาอะเพราะว่าเขาเป็นคนที่รู้เรื่องของโครงการนี้ดีที่สุดแล้ว
อืม
นั่นคือ The List Nana นะครับเดี๋ยวเราไปเชิญเขามาดีกว่านะครับ
อืม โอเคเดี๋ยวผมไปตามให้
ไปพึกใช่ไปตามน้องมา
รอสักครู่ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ครับคุณดุล
เอ้ยหน้าคุ้นๆน่ะ
ผมก็คุ้นหน้าคุณมาก
เอ้ยเราไปเจอกันที่ไหนมาก่อนเนี่ยเมื่อวานเมื่อคืนหรือเปล่า
เอ้ย
ไอ้
คุณคุณเป็นผู้คำวอร์ดในเส้นเพชรบุรีและรัชดา ผมก็อาจจะต้องเจอคุณบ้างนะครับ ผมไปกินโอชาสุกี้กับเขามา
เอ้ยเป็นไงบ้างรสชาติดีไหม
เอ้ยได้อยู่นะครับอ่ะโอเคคุณคุณแนะนำหน่อยฮะ
ได้อยู่นะ อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชม
ฮะ
ครับผมนะครับดุลนะครับก็เจ้าของรายการ Richy Online Market นะครับก็เป็นรายการที่พิเศษที่มานำเสนอ
อืม
อี พี ที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมก็น่าจะเคยเห็นแล้วเนาะน่าเคยเจอ
อืม
ใน อี พี ของ Richy Online Market นะครับวันนี้ผมมาแจมกับรายการของคุณดิน
อื ม
ครับ
Richy Drive Together ครับผมซึ่งผมพยายามกีดกันเขาไม่ให้มานะครับ
โอเค
เพราะว่าผมคอนเซ็ปต์ผมคือต้องเป็นสาวสวยอะแต่วันนี้ดันเป็นเขาเขาก็พยายามจะมุดแทรกจังหวะมา ซึ่งมันเป็นจังหวะดีที่ผมหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะโครงการนี้เขาจะเชี่ยวชาญมากและผมพาน้องไอซ์มาดูด้วย
ครับ
นะครับ คุณต้อง present น้องให้น้องเขาอยากซื้อ
ใช่
คุณแนะนำน้องไอซ์มาเนี่ยเหมาะกับโครงการนี้มากเลยคุณ
อืม อ่า
โครงการนี้เหมาะสำหรับคนสวยมากๆโครงการนี้เป็นโครงการ
อืม
luxury เลยน้องไอซ์
อืม
ยังไงคะอธิบายหน่อยค่ะ
อยู่ย่านสุขุมวิทซอยสามเลยนะ
อ
อ
แล้วเหมาะ
ืม
ืม
กับน้องไอซ์เวลาปกติขับรถไหม
ปกติเอ่มชอบนั่ง บี ที เอสค่ะใช
นั่ง บี ที เอส โครง่การนี้ตอบโจทย์น้องไอซ์มากๆ
อ๋อ อืม
โครงการนี้ที่นี่นะ
ครับ
ใกล้รถไฟฟ้ามากเลยไม่ว่าจะเป็น บี ที เอส นานาหรือเพลินจิตเลี้ยวซ้ายก็นานาเลี้ยวขวาก็เพลินจิตอ่า
อืมเพลินไหมฮะสรุปเพลินไหม
อืม
เพลินมาก
เพลินจิต
<laughs> อ่ะแล้วเราเราต่อต่อกันต่อมามาคุณคุณต้อง present แล้วเนี่ย
ผมจำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ ไปไม่ถูกไปไม่ถูกแล้วอ่าอย่างโครงการนี้ชื่อโครงการ
<laughs> อืม
The List เพลินจิตนานานะอ่าซึ่งโครงการนี้น้องไอซ์เป็นโครงการสูงเนี่ยสามสิบสองชั้นเลยที่นี่
ครับผม อ
อืม
อ่าโครงการนี้จำนวนยูนิตไม่ได้เยอะด้วย
ืม
มีประมาณกี่ห้องได้คะ
อืม
ไม่เยอะให้ทายว่าประมาณเท่าไหร่
ผมให้ประมาณสามร้อย
สามร้อย
สามร้อยห้า
อืม
สามร้อย
บวกอีกเจ็ดสิบเจ็ด
อ๋อ เป็นสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหรอ
อื
ใช่พูดที่
ม
อ๋อ
นี่มีร้านค้าด้วยนะนอกจากที่พักอาศัยนะที่นี่แบบเป็น community mall ด้วย
อืม
อืมใช่ใช่เมื่อกี้
มี shopping mall ที่อยู่ใต้อาคารด้วย
ผมเห็นอยู่
อ
นะโอ้โหอาหารการกินแบบทุกอย่างเรายกร้านอาหารมินิมาร์ทร้านกาแฟร้าน
ืม อืม
coffee อะไรต่างๆมาใส่ในคอนโดที่นี่ให้กับลูกบ้านที่นี่ให้น้องไอที่นี่
โอ้โห เนี่ย
อ่า
อืม
อลังการอ่ะคำพูดมันดูอลังการมากเลย
เออ
แต่บอกตรงนะสำหรับโครงการนี้อย่างคุณนะ
อืม อืม
ไม่น่าเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่น่าเข้ามาอยู่เลย
หรอฮะ
อ่ะ
ใช่ไหม
ทำไมฮะทำไมฮะ
ไม่เหมาะไม่เหมาะไม่เหมาะ
อ๋อ
แต่ที่นี่นะน้องไอซ์แบบซื้อแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนพี่บอกได้เลย
อืม อืมไม่ผิดหวังคือ
หนึ่งด้วยทำเลนะ
ผิดหวังกับเซลล์
ไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะเซลล์ใจดีลดแลกแจกแถมเลยบอกได้เลยโครงการนี้อ่า
อ๋ออ่าอ่า
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาที่นี่เหรอเดี๋ยวพี่ใบตอนหลังดีกว่า
อื
อืม
อ่าแต่
งั้น
ม
ว่าเดี๋ยวพี่ขอแนะนำว่าสิ่งอำนวยความสะดวกบริเวณรอบข้างๆโครงการมีอะไรบ้างอ่า
อืมได้ครับ
อืม
อย่างห้างสรรพสินค้านะ เลี้ยวขวาไปออกจากโครงการนะ ก็เจอเซ็นทรัลเอมบาซีโอ้เป็นห้างแบบหรูหรา
โอ
ใช
มากตอนนี้
อ่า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 
่
เหมาะมากถัดไปเป็น
อืม
เซ็นทรัลชิดลม
อ
อ่า
ื ม
ถัดไปอีกนิดนึงเป็นเกสรพลาซ่า
โอ
อ่า
ถ้าไปอีกนิด
้
ข้ามไปอีกนิดนึงก็เป็น
นะครับ
เซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์
อ่าฮะอีกนิด
เดินไปอีกนิดนึงเลยวัดไปนิดนึงเนาะเจอพารากอน
อ๋
อ่า
อ่า
อ
อีกนิดนึง
สามสิบเลยไปแล้ว
<laughs> เอ้ยอีกนิดนึงก็บอกว่าเจอ เอ็ม บี เค แล้ว
เออเจอ บี เค แล้วเดินไปอีกนิดนึงแล้วเลยก็ไปเจอท่าเรือสะพานหัวช้างเออเจ๋งนั่งเรือ
เฮ้ยเอ้ยคุณไปแถวนั้นบ่อยเหรอครับ
เปล่าผมแค่ทางผ่านเฉย
อ๋อ
อ๋อ แล้วถ้าถ้าเลี้ยวซ้ายอ่ะ
ๆปก ปกติผมจะอยู่โซนสุขุมวิทอยู่แล้วอ่าเด็ก
อ๋อ
อ๋อ
สุขุมวิทเด็กสุขุมวิทหน้าตาเด็กสุขุมวิท
ผม อืมแต่ผมเห็นคุณอยู่รัชดาเพชรบุรีนะ
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยเหมือนคุณเลยที่ไปกับคุณวันก่อนเนี่ย
ไปไปแถวนั้นบ่อยเหมือนกันเห็น
อืม
เฮ้ยไปด้วยกันเหรอ
เฮ้ยคุณก็ไปด้วยนี่
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย วันนั้นคุณขับอะไรมาคุณขับรถคันสีแดงใช่ไหม
ใช่ปะ
ผมขับมอไซค์
เอามอไซค์เหรอ
อ๋อเราไม่เล่นกันถึงตายอืมถ้าถ้าคุณเล่นเนี่ยไอเนี่ยตายเลยนะ
แต่ผิดคนแล้ว กลัวกลัว หยอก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 
อะไรเดี๋ยวนะไอไออยากรู้ว่ามีห้องอะไรบ้างใช่ไหม
อ่ะอย่างที่นี่นะน้องไอซ์ก่อนว่าที่นี่เนี่ย
ใช่
คือที่พักอาศัยเนี่ยของเราเนี่ยมันจะมีแบบหนึ่งห้องนอนนะไปจนถึงสองห้องนอนเลย
อืม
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 หนึ่งห้องนอนพื้นที่ที่นี่นะเริ่มต้นสามสิบสี่ตารางเมตร ไปจนถึงแปดสิบเจ็ดเลยใหญ่มาก
โห
แล้ว
จริงเดียก็คือแบบทั้งชั้นเป็นของเราหมดเลยเหรอ
ใช่
เอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
โอ้ ใช่ไหมใช่ไหม
เรามีเรามีเงินขนาดนั้นเลยทั้งชั้นเราขอฟอ
ก็บอกว่าแบบผมอยากมีฮาเลมเป็นของตัวเองไง
แปดสิบเจ็ดนี่คือใหญ่มากเลยนะพี่เบน
อ๋อจะดี ใหญ่มาก คุณจะพากี่คนก็ได้เข้ามาในห้องที่พักอาศัยไม่ว่าจะเป็น
อืม
โอ้ยผมมีคนเดียว
อ๋อนั่นแหละคุณจะพาครอบครัวมาอะไรทุกอย่างคุณเอาเลย
ผมมีคนเดียวผมมีน้อง
อ๋อ
ญาติพี่น้อง
ไอคนเดียว
เฮ้ย
มีอะไรนะ
มีน้องไอคนเดียว
น้องไอมีพี่บินนะ
ได้อยู่ค่ะ
อ่าได้อยู่
อ่าได้อยู่
อืม
เอ้ยเหมาะเหมาะน้องน้อยเหมาะอะไรนะหนึ่งห้องนอน
เหมาะกับเป็นคุณนายอ่า
อืม
งั้นอยากได้วันเบดค่ะ
วันอยากได้ one bed plus เฮ้ยดีมากเลยนะที่นี่ one bed plus เนี่ยปกติถ้าเป็นที่อื่นนะจะเป็นห้องที่อยู่ตรงกลาง
อืม
อือฮึ
อือหือ
แต่ที่นี่ one bed plus ออกแบบเป็นห้องมุมด้วยนะ
อื
ได้สองวิวด้วยนะทั้งซ้ายทั้ง
ม
อ๋อคือคือมุมไงมุมมุมแบบเนี้ยเหรอ
ขวา ใช่ทั้งแบบมุมมุมฟากด้านนี้กับฟากด้านนี้ได้สองวิวอ่าโอ้
อ่า อ๋อโห พิเศษเนอะผมว่าอันนี้พิเศษ
พิเศษ
ใช่
มากเลย
ใช่แล้วห้องมุมด้วยสวยด้วย
คือคือแบบ ไอไอสามารถแบบเป็นคนชอบแต่งห้องไหม
ชอบค่ะ
เออไอสามารถแบบแต่งห้องเป็นเป็นมุมนั่งเล่นแล้วไอมองวิวกรุงเทพอะวิวสุขุมวิทวิวอะไร
อืม
ใช่ใช่
นะแบบ ตอนกลางคืนอะสวยมากเลยนะแบบพี่จินตนาการโอ้โหแล้วแบบนั่งกันอยู่สองคนนะ
หวานแววเนาะจิบไวน์เบาๆอะไรเงี้ยดูชมวิวเฮ้ยแต่ที่นี่สวยจริงนะวิวข้างๆแบบ
<laughs> เนี่ยโรแมนติก อืม
ไม่มีตึกบังเลยนะ
อืม
ฝั่งไหนสวยกว่ากันครับ หรือว่าสวยสองฝั่งเลย
ถ้าเป็นฝั่งทิศใต้นะฝั่งทิศใต้เนี่ยจะได้วิวเมืองด้วยนะวิวเมือง
อืม
อืม
กับวิวสวนลุมพินีด้วยวิวพื้นที่สีเขียว
อืม แต่ผมว่าฝั่งที่สวยสุดก็คือฝั่งขวามือผม
ก็ได้
เอ้ย
อืม เออ
โปรไฟเหรอครับ
<laughs> อ่าแล้ว
ไปไม่ทันเลย
อืมแล้วเมื่อกี้ไอไอไอได้ดูส่วนกลางไอว่าส่วนกลางที่นี่สวยไหม
ใช่ ส่วนกลางสวยค่ะ แต่ว่ายังเดินดูไม่ทั่วเลย
เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูจะพาไปดูส่วนกลางว่าที่นี่เขาให้อะไรบ้างที่นี่เขาจัดเต็มให้เลยนะ
หรอ
สระว่ายน้ำ
อืม
ฟิตเนสโอ้ยฟิตเนสอยู่ข้างบนนะชั้นห้า
อ๋อเหรออ๋อแต่คือคือแยกกันเหรอ
อืม
แยกกันแยกกันก็คือเวลาออกกำลังกายชั้นห้ามันก็
อืม
take view ดูสระว่ายน้ำข้างล่างอ่า
อ๋อไม่ถึงว่าเวลาแบบลูกค้าเราวิ่งหรือน้องไอออกกำลังกายก็คือจะ
ใช่ ใช่
take view ดูสระว่ายน้ำของเราถูกไหม
ใช่ มันทำให้ระยะเวลาในการออกกำลังกายนานขึ้น
อืม
อ๋อคือเราสามารถ
ชอบออกกำลังกายนานๆไหมครับ
ก็สามสิบนาทีได้ครับอืม
หรอผมว่าไวไปนะ
ออกแบบไหนครับเนี่ย
ผมว่าไวไปนะสามสิบนาที
ไวไปแล้วฮะโอ้โห
ไวไป
พี่พี่กี่
ผมว่า
แค่
นาทีครับพี่ดุล
น่าโดยเฉลี่ยประมาณสักหนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยนะเออขั้นต่ำ
อ๋อแค่ได้ขาผมก็เปรี้ยแล้วฮะ คือเราเราเบลอร์เรื่องนี้ไป
<laughs> เออ
<laughs> เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวไปดูส่วนกลางกัน
ได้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 
เนาะแล้วก็เราไปดูส่วนกลางเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องตัวอย่างที่นี่
อือฮึ
นะครับห้องตัวอย่างที่นี่
อ๋อแล้วเดี๋ยวนะพอดูส่วนกลางเสร็จคุณต้องบอกผมนะว่าราคาห้องที่น้องไออยากได้อะ
ใช่
ได้
เริ่มที่
มีโปรโม
ได้ได้
เท่าไหร่
ชั่นอะไร
ได้
และ
บ้าง
ได้ได้
มีโปรโมชั่นอะไร
ได้เดี๋ยวไปดูส่วนกลางก่อนนะ
โอเคไปครับ
อ่าเดี๋ยวไปดูส่วนกลางราคาเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่ง
ได้งั้นเดี๋ยวเราไปดูส่วนกลางกันเชิญเชิญครับน้องไอเชิญ
ได้ ได้ตามผมมานะครับโอเค
โอเคแล้วนี่เรามาถึงที่ไหนส่วนกลางของ The Rich เพลินจิตนานาถูกไหม
ใช่คน
อ๋อเป็นไงบ้างครับน้องไอซ์
เอ่มส่วนกลางมีอะไรบ้างคะ ลองแนะนำให้
โอ้ยส่วนกลางที่นี่อย่างที่เกริ่นก่อนรายการเนาะที่นี่
จริงดิ
สระว่ายน้ำฟิตเนสซาวน่าชายหญิงแยก
อ่า
อ
แล้วก็มีห้องเด็กืด้วยนะคุณ
ม
โหนี่คืออะไรไว้ไว้เลี้ยงเด็กอย่างเงี้ยเหรอ
เด็กแบบไหน
ใช่เด็ก
เอ้ยเราจะเดินไปไหนแล้ว
เออ
เด็ก
ไว้เลี้ยงเด็ก
เด็ก เด็กไม่เกินสิบแปดปีเฮ้ยเกินสิบแปด
เฮ้ยอ่ะ
อืม
ปีคุณเล่น
เออคือไว้ลงอ่างอย่างงี้พอดี
ใช่โอ้
อ๋อเป็นไงไอซ์ชอบไหม
สวยค่ะ
อืมแล้วเวลาเราแบบว่ายน้ำก็คือ take view มองมองวิวตรงนี้เลยถูกป่ะ
ใช่ ใช่เป็นจากุซซี่ด้วยนะ
อืม
อ๋อเออ
บอร์ดอ่ะอ่างจาก ที่นี่เป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือด้วยน้องไอซ์ผิวผิวเราจะไม่เสียด้วยนะ
อืม
อ
อ
เอือื
ม
ม
แต่ถ้าเป็นคลอรีนเมื่อไหร่นะผิวน้องไอซ์จะเสียแน่นอน
จริงดิ เหรอครับไม่เป็นไรครับผมดูแลเองได้คนเนี้ย
ผิวดีๆแบบนี้ สมานผิว
อืมแล้วเราโอเคเราส่วนกลางเรามีมีอย่างที่คุณบอกไปก็คือมีสระว่ายน้ำ
ใช่ สระว่ายน้ำแล้วก็จะมีฟิตเนสข้างบนด้วยชั้นห้า
มีฟิตเนสชั้นห้าคือเวลาออกกำลังก็คือ take view นี่เลย
ใช่ใช่ take view สระว่ายน้ำข้างล่างเลยวิวทิศนี้ฝั่งนี้ทิศทิศเหนือนะ
ถูกไหม อ๋อ อืม
วิวแบบ เย็นร่มรื่นดี
โอเคแล้วหลังเราเราดูส่วนกลางเสร็จแล้วคือเราคุณจะพาเราไปขึ้นไปดูห้องนอนที่น้องไอซ์อยากดูใช่ไหมว่ามันสวยแบบไหนขนาดไหน
ใช่ ใช่ อยากดูใช่ ใช่ใช่ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนอะว่า ห้องนอนเป็นยังไงบ้าง
ใช่
ไปครับ
ไปโอเค
ไป
คุณต้องนำผมนะเชิญ
คุณเป็นเจ้าถิ่นน่ะ
เออ
ผมต้องนำคุณอยู่แล้วไปน้องไอซ์พี่ไปด้วยกันก็ได้
อ่า
พี่บีไม่ต้องไปนะโอเค
โอเค โอเคแล้วเรามาถึงที่ห้องอะไรนะ
อันนี้ก็ห้องตัวอย่าง one bed plus หนึ่งห้องนอน
อ๋อที่ที่น้องไอซ์เขาอยากดูถูกป่ะ
ที่น้องอยากอยาก
อ๋อเป็นไงน้องไอซ์แล้วตัวที่เราไปดูส่วนกลางมาเป็นไงบ้าง
อืมส่วนกลางสวยมากค่ะพี่บีม
อืมเป็นไง
ไอชอบสระว่ายน้ำ
หรอฮะน่าไหว้เนาะ
อุ้ย น่าไหว้มากใส่ชุดอะไรนะ
ไหว้แบบนี้
ไม่ใช่
เอ้ยคนละไหว้
อันนั้นคนละไหว้กันคุณ
อ๋อ อ้าวตรงนี้คุณจะ present อะไรมาคุณว่ามาเลย
ปกติน้องไอชอบทำอาหารไหม
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยอ่ะโอ้พี่นี่นะโครงการนี้เขาออกแบบชุดครัวแบบใหญ่มากๆเลยนะดูดิพื้นที่เขาแบบ ทำวางของวางทำอาหารได้หมดเลย
อืม เตรียมอาหารได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
โอ้ใช่มีเตาไฟฟ้าให้ด้วยนะ
อืม
อืม
ทำสปาเกตตี้ทอดไข่เจียวเป็นไหมครับหุงข้าวเป็นไหมเอ่ย
ถ้าไม่เป็นถ้าไม่เป็นเดี๋ยวพี่ทอดให้จ้ะ
เออพี่บีชอบทอดไข่
อืม แต่ทอดทอดทอดสะพานอ่ะทอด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 สะพานเนี่ย พี่ถนัด
โอ้ คอนเซปต์เขาแหละนะเออ
เอออ่าจ้ะเชิญเชิญเชิญ
อ่ะอ่ะ ครัวแบบนี้นะของโครงการที่นี่ให้แบบนี้เลยน้องไอซ์
อืม
น้องไอซ์สามารถทำอาหารได้ตามสบายเลยนะมีไมโครเวฟไว้อุ่นอาหาร
อืม อันนี้ก็ให้ใช่ไหมคะ
เวลาอาหาร ไมโครเวฟเหรอฮะซื้อเองสิ
อ๋อ
คนที่ทำไมตัดพ้อสาวสวยแบบนี้อะ
ขอโทษนะคะเอาไปไม่ใช่ที่วางไมโครเวฟ
เออที่ว่า
อ๋
น้องไอซ์อยากได้แบบแบบไหน
ไมโครเวฟ
อ
น้องไอซ์ซื้อเลยดีไซน์แบบไหน
ทำไมพี่ไม่มีให้น้องบ้างอ่ะ
แต่พี่มีมีใจให้น้องก็พอ
อืม
เอ้ย
เฮ้ย
ผมเกลียดมันครับ
ต่อต่อต่อ
ข้างล่างตรงนี้น้องไอซ์เวลาซักผ้าไม่ต้องขยี้ด้วยมือมีเครื่องซักเออ
อืมอืมแต่แต่ขยี้ใจพี่ได้นะจ๊ะ
อืม
เฮ้ย
มาสิคนละดอกมามึงมาไอรีมึงมา
ชุดครัวเสร็จแล้วนะน้องไอซ์เราไปดูตรงนู้นดีกว่าห้องนั่งเล่นดีกว่า
อ๋อโอเคไปครับ
อ่าเดี๋ยวพี่พาไปดูที่นี่เป็นห้องนั่งเล่นแล้วกันเนาะ
มา อืม
อ่าไว้แบบนั่งพักผ่อนในห้อง
อ๋อ
บริเวณนี้แบบเป็นห้องนั่งเล่นที่มันดูกว้างมาก
อืม
อืม
แล้วคิดดูนะห้องนั่งเล่นที่นี่
อ่ะ
ติดกระจกติดระเบียงด้วย
อืมก็
ห้องมันก็จะดูโปร่งไม่ต้องเปิดไฟก็ได้
อ๋อก็ดูแบบเป็นวิว
อืม
เป็นวิวสวยๆข้างนอก
สวยๆใช่ไหมไอเพื่อนเยอะไหมคะเนี่ย
ไม่ค่อยค่ะชอบอยู่คนเดียว
เอ้ยเป็นไง
อ๋อ
ปีกวิเวก
ออกตัวแรงเลย
ทำไมกูรู้สึกอึ้งอึ้งคำนี้จังวะ
น้องเขาปีกวิเวกไงคุณ
อ๋อทำไมรู้สึกอึ้งอึ้งคำนี้จังวะ
ใช่
รักสันโดษค่ะ
แต่บางครั้งก็อยากอยากมีคนอยู่ข้างๆหรือเปล่าบางเวลา
อ๋อ อืมเล่นอะไรของมึงอ่ะอันนี้คืออันนี้คืออันนี้คือขนาดอันนี้คือขนาดห้องเท่าไหร่อ่ะ
เงียบกริบเลยอ่ะเสียงแอร์ดัง
แปลกมาก
แป๊กเลยอ่ะ
ห้องนี้ห้อง one bed plus ห้องนี้จะเป็นห้องห้าสิบตารางเมตรอ่า
อืม
อืม
ห้องนี้พื้นที่ใช้สอยเยอะแบบเยอะมากอย่างน้องไอซ์เป็นผู้หญิงเนาะ
อืม
เป็นผู้หญิงค่ะ
โอเค พี่มีห้องแต่งตัวไว้ให้น้องไอซ์แบบใหญ่ๆเลยปกติผู้หญิงเนี่ยก็จะมีแบบชอบเสื้อผ้า
อืมใช
แต่มีแบ่บชุดหลากหลายเนาะ
อืม อืม
ทำเป็นห้อง walk in closet ได้สบายเลยน้องไอ
อ๋
อืม
ซ์อ่า
อเฮ้ยสุดยอดนะ
หรือถ้าสมมติ
กว้างอยู่นะคะ
ผมว่า
ใช่กว้างอยู่เกิดวันหนึ่งน้องไอซ์แบบมีครอบครัวใช่ไหม
อืม
น้องไอซ์มีน้องแบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยเออ
ไม่ได้ไม่ให้มีครับ
ไม่มีทำไมล่ะ
ฮะ อยากอยู่กันสองคนครับอืม
อยากอยู่สองต่อสอง อ่าไม่เป็นไรคุณอยากไปอยู่สองต่อสองห้องนี้ก็ได้คุณก็ไปสร้างเตียงสามฟุตก็ได้นะห้องนี้อ่า
อ๋อเตียงน้ำไหมที่คุณชอบ
มันจะได้ใกล้ชิดกันไงน้องไอซ์
ไม่ฟังกูด้วยอ่ะเตียงน้ำใช่ไหมที่คุณชอบเตียงน้ำ
เตียงน้ำมันเป็นคลื่นเป็นคลื่นเอ๊ะ
เอ้ยเขาจริงจังอยู่
อ่าคุณ
คุ้นคุ้นที่นี่ที่ไหน
อ่าคุณจริงจังอยู่อ่าทางเนี้ย
ที่นี่ที่
โอ้โห
เริ่มที่เท่าไหร่ห้องเนี้ย
ราคาที่นี่นะของโครงการที่
ถ้าอย่าง
เออ
นี่นะที่ที่ราคาของเขาเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ หกจุดแปด เอง
หมายถึงว่าห้องเนี้ยเหรอ
อืม
ไม่ใช่ หกจุดแปด บาทนะล้านบาท
<laughs> คือคือห้องนี้ใช่ไหม
อ๋อห้องนี้เหรอห้องนี้ไม่ถึงสิบล้านเลย
อืม
อ๋อ
อืม ราคาโคตรแบบถูกมากเลยกับเส้นนี้อะ
ไอพี่ว่านะถ้าจริงๆแล้วอะถ้าราคาประมาณเนี้ยนะถ้าอยู่ใจกลางสุขุมวิทพี่ว่ามันก็คุ้มนะใช่ไหมไอ
ใช่เดินทางสะดวกด้วย
อืม ใช
แต่แต่
มี
่ ค่ะ
น้องไอซ์จะกู้ร่วมไหม
community mall เลย
อืม
ไม่ค่ะ
อยากกู้ร่วมกับพี่บีนไหม
ไอซื้อสดค่ะ
เงินเดือนเงินเดือนพี่พี่พี่บีนเป็นคนมีค่านะ
ค่าใช้จ่ายเยอะ
ค่าค่าบ้านค่ารถค่าเลี้ยงดูค่ามีทุกค่าเลยพี่บีนเป็นคนที่มีคุณค่า
อืมเหรอฮะ เดี๋ยวกูจะฆ่ามึงด้วย
แล้วอย่างนี้ถ้าห้องเนี้ยราคาเท่าไหร่คะพี่ดุล
โอ้ยราคาห้องนี้อะไม่ถึงสิบล้านเลยน้องไอซ์สบายมาก
อืม
one bed plus
one bed plus
อ
อ๋อแต่คุณบอกว่าข้างล่างคุณบอกคุณมีอีกคือสองห้องนอน
ื ม
สองห้องนอนสองห้องนอนของผมห้องตัวอย่างอยู่ชั้นยี่สิบหก
ใช่ อ๋
อืม
เป็นสองห้องนอนที่เป็นพื้นที่เจ็ดสิบตารางเมตรโอ้วิวสวยงามมากเหมือนกัน
อ อืม เหรอ
วิวไม่แพ้มุมนี้เลยนะ
อืม
เหรอแล้วฟังก์ชันแบบเดียวกันไหม
ฟังก์ชันคนละฟังก์ชันกันซึ่งที่นี่ฟังก์ชันหนึ่งห้องนอนเป็น
อ๋อ
one bed plus
อืม
อืม
ซึ่งที่นู่นก็จะเป็นสองห้องนอนสองห้องน้ำอ่า
อื
อืม
ม
มีอ่างในห้อง master bedroom ด้วยนะคุณ
เขาเรียกว่าอะไรจากุชชี่
จากุซี่แช่ข้างในโอ้สบายตื่น
อ๋อเหมือนที่คุณชอบไปแช่บ่อยๆอะนะ ไอ้ที่นี่เขาเปิดปิดโครงการนี้เขาเปิดปิดไงกิบลี
ที่นี่เหรอที่นี่เขาเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงหกโมงทุกวันเลยอ่ะ
อืมแล้วสมมติว่าไอไปตัดสินใจแล้วอยากโทรหาคุณอ่ะ
อืม
ก็ติดต่อผมโดยโดยตรงก็ได้หนึ่งสามสี่สาม
อ๋อ
หรือเบอร์ติดต่อศูนย์เก้าห้า
อืม
เจ็ดเก้าเจ็ด หกเก้าแปดห้าอย่าลืม
เซน
ไอ ดีพี่ด้วยนะ
อันนี้คือเบอร์เซล
เบอร์พี่เอง
เซนเซอร์ครับเซนเซอร์สี่เบอร์ท้ายไป <laughs> ขอบคุณคุณดุลกิบลีมากเลยที่มาเป็นไกด์พาเที่ยวที่คอนโดนี้นะครับ
ขอบคุณมากๆคุณ ครับ ได้
เราเป็นเพื่อนกันนะครับเราจะไม่เล่นกันถึงตาย
ได้ ครับ
นะครับแต่มัน
แต่ก็บาดเจ็บนี่โรงพยาบาลเดี๋ยวผมไปบำรุงราษฎร์ต่อ
แต่คือเดี๋ยวผมกับมันอาจจะต้องไปโรงพยาบาลกันนะครับเรา
เนี่ยบำรุงราษฎร์อยู่ใกล้ๆเลยผมเดินไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้ว
ยก ยกเว้นไอ้พึกที่มันอู้งานอยู่ตรงนี้นะครับมันจะไม่มันจะไม่ตายตอนนี้นะเดี๋ยวมันจะตายหลังจากจบรายการนะครับโอเคขอบคุณคุณดิวกิลีมากเลย
ได้ โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณทุกคนขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณมาก แล้วก็
ขอบคุณครับขอบคุณครับไปก่อนนะครับ
อืมแล้วก็ไปแล้วก็ในส่วนของพี่พี่จะพาน้องไอซ์ไป
อืม
เที่ยวต่อ
อื
อืม
นะครับแล้วพี่จะพาไปดูว่าทำไมที่นี่มันถึงน่าอยู่มันมีอะไรบ้างแล้วหิวข้าวไหม
ม สุดๆเลยค่ะ
มีระเบียงแล้วนะระเบียง
อ๋อเหรอโอเคงั้นป่ะเดี๋ยวพี่พาไปกินข้าวดีกว่า
ไปไป
ผมอยากไปด้วยได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับผมผมคัดคุณแค่ตรงนี้พอ
ผมอยู่ข้าวแล้วนะครับท้องร้องแล้ว
ไม่ได้ครับแล้วเจอกันครับ
บ๊ายบาย
ไป หลังหลังจากที่เราดูคอนโดเสร็จแล้วนะครับเราก็หิวแล้วเนาะ
อือหือ
ก็เดี๋ยวพี่จะพาไอซ์ไปร้าน
ส้มตำเด้อ
ส้มตำเออส้มตำ
อืม
อ่า
เรื่องชื่อ
แถวไหนคะ
เอ่อสารแดง
สารแดง
อืม
อ่าซึ่ง
ใช่ซอยสารแดง
ซึ่งร้านเนี้ยพี่ได้ข่าวว่าได้มิชลินสตาร์มาด้วย
ใช
อ่า
่
อืม
ซึ่ง พี่อยากรู้ว่ามันอร่อยขนาดไหน เพราะการที่กว่าจะได้ดาวมิชลินสตาร์มา มันยากนะ กว่าจะได้มาหนึ่งดาวเนี่ย
ใช่
แล้วมันอยู่แค่ใกล้ๆเรานี่เองถูกไหมจากโครงการเรามาเนี่ยใช้เวลาแค่ประมาณห้าถึงสิบนาทีเอง
ใช่
อืม
นะครับ ซึ่งไอ้ทานส้มตำได้
อือฮึ
ปลาร้า
ชอบมากค่ะ
อื
อืมของโปรด
มโอเค เข้าทางใส่เนื้อไหมครับ กินเนื้อไหม
ทุกอย่างทุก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 อย่างกินได้หมด
โอ้ทุกอย่างที่ตาลุกวาว
ไม่มีอะไรจะ
อืมคือ
ไม่มีอะไรขวางกั้นได้
คือหิวมากค่ะตอน
เออ
อ๋อ
นี้
โอเคได้ครับงั้นเดี๋ยว เราพาน้องไอซ์ไปทานข้าว
อือฮึ
นะครับ แล้วก็อาจจะมีไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเลย แล้วไปดูว่าเมนูที่ผมสั่งเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วมันน่ากินขนาดไหน
โอเค
นะครับ ไปไปกันเลย
ไปจ้า
let's go หิว เย่น้องไอซ์แล้วแล้วพี่ก็พามาถึงนะครับร้านส้มตำเด้อที่พี่
อือฮึ
อืม
บอกว่าน้องไอซ์น่าจะชอบ
ซอยนี้อยู่ที่
อ่าร้านนี้ร้านนี้
เอ้ยร้านนี้อ๋อโหพูดผิดเลยอ่ะ
ร้านนี้อยู่ที่
หิวจัด
สารแดงใช่ไหมคะค่ะ
ศาลาแดงนะครับ ซึ่งร้านนี้เนี่ยเป็นมิชลินสตาร์ด้วยนะครับ ซึ่งเมนูที่เราสั่งมาเนี่ยก็คือเป็นเมนูที่แนะนำหมดเลย
อือฮึ ใช
นะครับร้าน่นี้มีสาขาต่างประเทศด้วยนะครับ มีที่นิวยอร์กโตเกียว
ใช่ครับ โฮจิมินห์
โฮจิมินห์เออแล้วก็ที่ไทย
ครับผม
นะครับ ถ้าใครมาแถวเนี้ยต้องแวะมาชิมดูนะครับ
อือฮึ
ซึ่งที่เรามาจากโครงการใช้เวลาแค่ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเอง
ใช่ครับ
ไม่ไกลเลย ถ้านั่งรถไฟฟ้ามาก็ ห้า สถานี
อือหือ
นะครับ ก็น่ากินมากซึ่งผมหิวแล้ว
อือฮึ
อืม
อ่ะ
น้ำลายแตกเลยเนี่ยเรา
หิวมาก
อืม
เห็น
ค่ะ
สุดยอด เราจะชิมกันรู้ไหมครับน้องไอซ์ว่าได้ข่าวว่าน้องไอซ์ชอบนะครับ
เอาไหนก่อนดีคะ
ตั้งแต่อยู่บนรถแล้วว่าเราถามว่าน้องไอซ์กินส้มตำได้ไหมน้องบอกกินได้พี่
อือฮึ ลุย
มาค่ะ
อ่าแล้วซึ่ง
มาครับ
มันมีที่เด็ดตรงว่าตรงเนี้ยพริกสิบเม็ดใช่ไหม
อือฮึ
เออน้องไอซ์จะต้อง
เรามาเริ่มกันเลย
ได้ ไม่ใช่พึกอันนี้ไม่ใช่
อ่า โอเคโอเค
เดี๋ยวพี่จะแทงเอี่ยวนะถ้าอย่างเงี้ยโอเคเรามาเริ่มกันดีกว่า
ไอขอ
ลุยครับลุย
อันไหนก่อนดี
อ่าอันนี้พี่
อันนี้ได้ค่ะ
มีพิเศษให้นะครับน้องไอซ์ลองชิมดู ตอนนี้มีส้มตำอะไรนะพึกขอพี่เปิดเมนูหน่อยได้ไหม
ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
เออเราสั่งกันมาแบบกระหน่ำมาก
<laughs> อะไรซั่วๆสักอย่างอันเนี้ย
ไม่ไม่น่าจะใช่นะ มันเป็น
ตำตำซั่ว
ใช
มันเป็นอันนี้ตำปลาดุกฟู
่
อือหือ
อ่าฮะ
อ่าตำซั่วสกล
อือหือ
อ่า
แล้วก็ตำซั่วเดอร์
ส้มตำเด้อ
อ๋
อ่า นี่คือ
อืม
อ
สามเมนู แล้วก็นี่อ่อมนะครับ
อ่อมหนึ่งหมู
คอหมูย่างไก่ทอด
หมูย่าง
แล้วก็เนื้อย่าง
เนื้อ
อ่า อันนี้คือครบละ
โอเคเรามาลุยกันเลยครับ
นะครับ เนี่ยจะเข้ากินอย่างเดียวเลยนะได้ได้
ไม่ได้ครับผม
พร้อม
ได้ได้
หิว
ค่ะพร้อม
อ่าครับ น้องไอซ์เอาอะไรครับเลือกเลย
เอาอันนี้ก่อนละกันค่ะ
อืมงั้นขอแวะกินอะไรก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไอซ์ไปไหนต่อเนี่ย เดี๋ยวค่อยตามกันมาดูแล้วกัน อ่าแล้วแล้วหลังจากที่เราทานกันอิ่มในร้านส้มตำเด้อ
อือ
อือฮึ
นะเราก็พาน้องไอซ์มาที่สวนสาธารณะเพื่อมาแบบพัก
หือ
เดินย่อยเดินย่อย
ผ่อนกัน เดินย่อยนะครับมันก็ก็ถ้าในเมืองก็จะมีสวนลุม
อืม
นะครับซึ่งมันก็ใกล้กับโครงการเรานะครับที่จริงในในย่านเนี้ยมันจะมีหลายหลายสวนมากเลยนะครับ มีทั้งหมดห้า
ห้าสวนเหรอ
นะใช่
อ๋อ
ห้าดาวมั้ง <laughs> เออมันก็เอาเอาแล้วเราจะเราจะกลับไปกินกันอย่างเดิมใช่ไหมนะครับก็นานๆผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเหมือนกันนอกจากมันมีงาน
เอาอีกแล้วนะ เอาอีกแล้วนะ
อือฮึ
ก็เลยเข้ามาดูซึ่ง
อือฮึ
มาดูมันก็ดูร่มรื่นอ่ะผมก็รู้สึก่ว่าเออในเมืองมันก็มีอะไรดีเนาะ
ใช คนมาออกกำลังกายเยอะนะ
อืมแม่ไอซ์เคยมาเที่ยวสวนแบบนี้บ่อยไหม
ไม่ค่อยได้มาค่ะ
อืมทำแต่งานเหรอ
อือฮึ งานยุ่งค่ะช่วงนี้ก็งานยุ่งมากเลย
อื ม มีเวลาให้แฟนไหมครับ ไม่มีเวลาให้พี่ทำไมไอซ์ไม่ตอบไอซ์มองหน้าพี่ทำไมอ๋อแล้วที่บอกบอกว่าอะไรนะผมมีคำถามที่ทุกคนอยากรู้ใช่ป่ะว่าคืออะไรใช่ไหมงั้นผมถามนะ น้องไอซ์มีแฟนยังคะ
ทำอะไร ก็แบบคุยคุยกันอยู่อะค่ะยังไม่ได้มีแฟนอะไรเป็นตัวเป็นตนนะคะ
อ๋ออ่ะงั้นแสดงว่าเรามีโอกาสเอ้ยไม่ใช่แต่ว่า
เฮ้ยเรานี่ไหนเนี่ยเราไหน
<laughs> แสดงว่าทุกคนที่กำลังแบบดูในคลิปนี้ก็มีโอกาสนะครับเป็นไงร่มรื่นดีไหม
ไปซื้อได้ค่ะ โอเคค่ะที่นี่
อืม
แต่ว่าวันนี้ไม่ไม่ค่อยมีลม
ใช่
ใช่
เท่าไหร่
ร้อนมากเลย
ใช่ใช่ร้อน
อืม
อากาศ
มากครับแล้วก็เป็นไงเอ่อคอนโดที่เราไปดูวันนี้เดอะริเพลินจิตนานา
โอเคค่ะคือแบบมันก็อยู่ใกล้โรงพยาบาลด้วยอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวด้วยว่าแบบตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบต้องการหา
อืม อืม
คอนโดในเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เดินทางด้วย
อืมอืมอืม
บี ที เอส ก็สะดวกเดินทางด้วยรถืก็สะดวกค่ะ
อ ม
อืม
ใช่เนี่ยแหละครับที่ในพี่พยายามตอบโจทย์ในที่ไอไอบอกกับพี่ว่าเฮ้ยหนูอยากได้คอนโดในเมือง
อือหือ
นะครับพี่ก็เลยบอกเฮ้ยสุขุมวิทเพลินจิตนานาเนี่ยมันก็คือในเมืองเลยพึก ใช่ไหมแล้วก็เป็น
ใช่
luxury
ใช
ใช่
่
ที่ส่วนกลางสวย
ค่ะ ใช
มี community
นะครับ
่
mall ด้วย
อืมใช่แล้วถ้า ใครสนใจเนี่ยนะครับก็แวะชมโครงการได้เลยเหมือนที่เอ่อคุณดุลเขาบอกว่าเปิดตั้งแต่เก้า
ใช่ครับ
เก้าโมงถึงหก
โมงถึงหนึ่งทุ่ม
ถึงหกโมงหก
โมงเย็น หกโมง
นะครับ
โมง
เย็นค่ะ
อ๋อหกโมงเหรอหนึ่งทุ่มนี่คืออะไรเวลาเที่ยว
อืม <laughs> เวลากลับบ้านแล้ว
เออนะครับก็วันนี้สนุกเนาะสนุกมากเลยไอซ์ก็
ใช่ค่ะ
ยินดีครับที่ได้พาไอซ์มาเที่ยวมาทานข้าว อาหารอร่อยด้วยใช่ไหม
อร่อยมากค่ะ
อืมเป็นมิชลินสตาร์อิ่ม
อิ่ม
อิ่มจริง
เพราะว่าตอนที่กินกันไอซ์ไม่คุยกับพี่เลย <laughs> นะครับก็อ๋อ
ๆไอหิวแหละ อือหือ
เออน้องหิว
โอเค จะฝาก ไอ จี หรือ Facebook ไว้ไหมคะ
ไม่ขายละกันค่ะไม่ไม่ชอบเปิดตัว
อ๋อ <laughs> เออโอเคครับพี่ไปแอบดูเฉยๆนะครับอ่ะโอเคงั้นเป็นว่าขอบคุณมากนะครับน้องไอซ์ที่มา
<laughs> อืมค่ะ
ร่วมสนุกกับรายการเรานะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ใช่ กดแชร์
นะครับแล้วก็รับบัตรเซ็นทรัล gift voucher มูลค่าสองร้อยบาทสามรางวัล
สองร้อย
นะครับแล้วก็เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไปที่โครงการไหนหรือเรามีสาวนัดอยู่ที่ไหน
อือฮึ
อี พี หน้าเราจะไปไหนกันตามดูนะครับแล้วก็เจอกัน
ครับผม เจอกันครับผม
บาย